อยากให้กำลังใจนะคะว่า คือไม่ต้องท้อนะคะแล้วก็อดทนค่ะต้องอาศัยความอดทนแล้วก็ถ้าเรามีความตั้งใจจริงว่าเราอยากจะมีเขาเพื่อมาเติมเต็มในครอบครัว นะหลังจากที่มีจ้าจ๋าแล้วเนี่ยครอบครัวเราเกินร้อยจริงๆนะคะสิ่งอะไรที่เราคิดว่าพอแล้วถึงแม้เราไม่มีลูกเราก็โอเคอยู่ได้อย่างมีความสุขเราคิดว่า ไม่ใช่เลยนะคะถ้าเรามีโอกาสเรามีลูกได้เนี่ย มันคืออะไรที่สุดยอดของครอบครัวของชีวิตของการแต่งงานนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องท้อนะคะแล้วก็อดทนแล้วมีความตั้งใจแล้วก็พยายามที่จะต้องคุยกันนะคะระหว่างสามีภรรยาว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรความร่วมมือต้องมีกำลังใจต้องมีนะคะ
บางคู่ที่มีบุตรยากนะฮะก็ อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ พยายามก็ลองดูหลาย ๆ วิธีนะครับ พักหลังนี้ก็ทางด้านแพทย์นี่ก็พัฒนามากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ ก็หวังว่า สำหรับท่านที่มีบุตรยากนะก็ พยายามนะฮะพยายามอย่าท้อแท้